พอเจอขาวๆกด add เพื่อนเฉยเลย
สมรภูมิสู้อย่างมี
อู้ มีแต่คนมาฟ้องว่ะเฮ้ย
อะ
ไปหาดูเมียพี่เอ็มนะคะอู้อู้
อะ
ส่งเมียพี่ด้วย
อย่าไปเชื่อพี่ก็ตูพี่ อย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อเขาแต่ขาวนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยจ๊อดเมียกูยังไม่เบ้นเลยว่ะเฮ้ยดูเมียพี่เอ็มด้วยแล้วก็ซูมดูนมเมียพี่ด้วยโอ้
อะ
โอ้
อะ
ไอ้จ๊อดมึงดูนมเมียกู ไอ้จ๊อดมึงดูนมเมียกู ว่าจ๊อดส่งสาวอีกแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
ไอ้จ๊อดส่งแต่สาวเดียวเลยว่าจ๊อดไม่ตั้งใจเล่นว่ะคนดู จ๊อดไม่ตั้งใจเล่นเลยว่ะคุณดูดูดิมันส่องแต่สาวอย่างเดียวเลยว่ะส่องแต่สาวอย่างเดียวเลยว่ะ พอเจอขาวๆกด add เพื่อนเฉยเลย
สมรภูมิสู้อย่างมี
อู้ มีแต่คนมาฟ้องว่ะเฮ้ย
อะ
พี่จ๊อดเจ้าชู้พี่เอ็มด่าเลยค่ะไปหาดูเมียพี่เอ็มนะคะอู้อู้
อะ
ส่งเมียพี่ด้วย
อย่าไปเชื่อพี่ก็ตูพี่ อย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อเขา พี่ก็ตูแค่ตัวจ้ะ แต่ขาวนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ไปดึงผมพี่เอ็มนี่ขาวไอ้กีมา
ผมพี่แดงครับน้องน้องดูผิดคนนะเปล่าผิดคนนะเปล่า
อะ อะ
อู้จอดเบียร์กูยังไม่เว้นเลยว่ะเฮ้ย มันส่องหมดทุกคนเลยว่า
ใครไม่กลัว
เมียพี่เขาก็ส่องดู ไอ้จอดพระเจ้าชู้จริงว่ะเฮ้ยอันนี้ของจริงละ ที่เป็นข่าวลือนี่แสดงว่าเรื่องจริงว่ะ นึกว่าเขาแต่งเรื่องกันนะเนี่ย
มันเป็นข่าวลือจริงๆพี่เอ็มอย่าเพิ่งเชื่อ้
อู พี่จ๊อดดูสาวเลยไม่ได้คิวว่าแล้วเนี่ยแต่ละตาเนี่ยไม่มีคิวเลยครับคิวศูนย์คิวศูนย์ตลอดเลย
อะ
damage ไม่มีเลยโอ้โหเมาส์คลิกแต่ดูสาวอย่างเดียว
แล้วก็ต้องไปดูไปที่เคยบอกมา
ที่ไหนได้เรื่องจริงว่ะ เจ้าชู้จริงพี่พี่เชื่อแล้วว่ะทุกคนตอนแรกพี่ไม่เชื่อนะตอนนี้พี่เชื่อแล้วว่าส่งสาวตลอดเลย ว่าแล้วทำไมเงียบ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 
ว้า
ก็คือเรื่องจริงคนดู
ไม่เละ
จ๊อดน่ารักนะพี่เอ็มเนี่ยโมมี่บอกจ๊อดน่ารักนะพี่เอ็มแล้วเขา add ไปเลยอ่ะ
อะ พี่เข้าใจเกณฑ์
ส่องมีไปส่องโมมี่เฉยเลยว่าเฮ้ย ลูกแคนพี่ก็ไม่เว้นคนดูดูดิ เลยเมียพี่ก็ดูลูกแคนก็ดู
อะ อะผมอะ
ผมอ่ะอื้ออะไรอีกอะ
อะ
จะร้องเพลงโชว์สาวอีกแก
อะ จะเล่นโหดนะเบรกได้ จริงพี่มันไม่โหดเกินไปบางทีมันไม่สนุกไงมันไม่ตื่นเต้น
อู้
ถ้าถามมาเล่นกับจอได้นะตื่นเต้นตลอดเวลาตื่นเต้นตลอดเวลา
ขอบคุณ 500ดาวด้วยครับจากน้องธีรพงศ์ด้วยครับจากน้องธีรพงศ์ จอร์ดมาแอบดูมูมีทั้งเกมเอ้ยไอ้พวกไอ้จอร์ดมาแอบดูมูมีทั้งเกมอีกแล้วว่ะ
อ่ะ อ่ะ ไม่ดูแป๊บเดียวเองไม่ได้ดูทั้งเกมอ่ะ
ว่าแล้วทำไมไม่ได้คิวเลย
อ่ะ ดูแป๊บเดียวเอง
ไอ้จอร์ดมัน ชอบดูสาวจริงว่ะแม่งเรื่องจริงว่ะตอนแรกไม่เชื่อคนดูนะแต่แม่งเรื่องจริงเฉยเลยว่ะ เมียพี่ยังไม่เว้นอะคิดดู ดูเมียพี่เอ็มด้วยแล้วก็ซูมดูนมเมียพี่ด้วยโอ้
อ่ะ
โอ้
อ่ะ
ไอ้จอร์ดมึงดูนมเมียกู ไอ้จอร์ดมึงดูนมเมียกู
ไม่
เมียกูยังไม่เว้นเลยว่ะเฮ้ย คนดูบอก
ไม่รู้นะยังไงที่ไปพี่เอ็มไปเซเว่นแล้วก็ซื้อไปตะมิวมา ก็จะดูว่ามันเป็นมิวย่ออะไรรสอะไร
โอ้
ใครวะเดี๋ยวพี่เอ็มก็ไม่เล่นกับจอร์จหรอก พี่เอ็มเชื่อในเรื่องพญานาคบอก
เนี่ย ตอนนี้พญานาคบอกมาจอร์จเจ้าชู้จริง
อ่ะ
เรื่องจริงแล้วกูว่าเนี่ยพี่จอร์จไม่ตั้งใจเล่นจริงๆกระสุนปืนก็ไม่เก็บเฮ้ย
มันมี13 นัดไหมนะมันหาไม่เจอมันมีแค่13นัด
ไม่เก็บ ปืนก็ไม่เก็บคนดูดูดิเป็นสองสาวจริงว่ะ
มัน
ดาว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 
ดาวดาวดาวสวย
ดาว โอ้โหมันดาวแม่งเอ้ย
ดาว โอ้ยกับดาวกับดาว โอ้ยก็วนไปเม็ดนึงโอ้ยกับดาว
ดาว มันอยู่ไหนน้อง
มันอยู่หลังคอนเทนเนอร์สีขาวเฮ้ยสีขาวไม่มีหน่อยสีฟ้าดีกว่า โดนหัวไปเม็ดนึง มันเข้าไปข้างในโกดังแล้วพี่เอ็ม มันอยู่ข้างนอกโกดังวางให้วอจอจู อยู่ข้างหลังพี่เอ็มพี่เอ็มยิงได้ข้างหลังเลย
มันไม่คิวเลยว่ะคนดู เดินส่องสาวจริงว่ะไอ้จอร์ดไม่ยิงเลยดูแต่สาวเรื่องจริงว่ะ เรื่องจริงแล้ว
พี่โมโม
ไม่มี damage เลยไม่เห็นยิงเลยอ่ะ
ก็บอกว่าห้องพี่โมโมมีแมวไหมพี่เอ็ม
โอ้ มันจะไปดูแมวอีกแล้วเก็บลูกกระสุนก่อนน้องคนดูบอกเก็บลูกกระสุนก่อนครับแล้วก็ไปยิงครับ
ลูกกระสุน ไม่มีอ่ะ
อู้ไอ้จอร์ดดูหมีสาวอีกแล้วอู้ดูหมีเลยเหรออู้เกินซูมหมีอย่างเดียวเลยว่า
วิ่งเลยโอ้ย
เอา
สวยสวยสวยพี่เอ็มสวยสวยสวยพี่
พี่จอร์จยิงไม่โดนเพราะสองสาว จ๊อดยิงมันจ๊อดยิงมัน
ว้าวสวยสวยสวย
เนี่ย
ว้าวสวยสวยสวยยอดจริงเลยเนี่ย
ไอ้จ๊อดไม่ยิงเลยอ่ะคุณดู
ยอดจริงเลยเนี่ย
ไอ้จ๊อดไม่ยิงเลยอ่ะคุณดู มันอยู่ข้างหน้ามันยังไม่ยิงเลยอ่ะ ส่งมูบี้อย่างเดียวเลยว่ะ มันออกบอกไปชุบเพื่อนแน่เลยอ่ะ
มันออกหมอกเหรอ
มันออกบอกไปชุบเพื่อนแน่ๆเลยตัวเนี้ย แม่งเอ้ย
เพื่อนเขาต้องลอยบนท้องฟ้า
พี่จ๊อดบอกไม่ยิงหรอกเฮ้ย
พี่เอ็มอย่าไปเชื่อ
จ๊อดไม่ช่วยกูยิงครับจ๊อดช่วยกูยิงช่วยกูยิงครับ
พี่เอ็มอย่าไปเชื่อ ไม่ อย่าไปเชื่อพี่ก็ดู
โอ้ พี่จ๊อดไม่ช่วยยิงว่ะคุณดู จ๊อดมันจะให้พี่ตายว่ะ
กระสุนมันมีน้อยต้องประหยัดไว้ โอ้25 ตัวพี่เอ็ม
โอเค
เจ้าจริงอยู่นะเจ้าจริงอยู่นะเจ้าไม่ได้ดูสาวแล้ว
เราต้องไหวเราต้องไหว ไอ้จ๊อดกี่คิวคนดูโอ้ขอบคุณ 1,000 ดาว
23 คิว จะไป23 คิวทำไมไม่คิวเลยวะ
แล้วก็อดดูดีอด
หาคิวแป๊บ
กระสุนพี่จ๊อดโคตรน้อยเลยครับ
อ่ะ
กระสุน22 นัดยา22 กล่องเฮ้ย
อ่ะ
เก็บแต่ยาอย่างเดียวเลยอะแสดงว่าไม่ช่วยคิวเลยว่ะคนดู
อ่ะ
เก็บยาทับว่าอะไรครับ 22 กล่อง
ไอ้มันลงมันลง พี่ข้างหลังข้างหลังมีคนลงตรงนี้ตรงบ้าน
เดี๋ยวพี่ไปชุบเพื่อนก่อนไอ้จอร์จเก็บยา 22กล่อง
เออไปยุบไปไม่เก็บยาไหมเพื่อนเก็บยาไหมเพื่อน
เก็บยาทำไม23 กล่อง
ไปเก็บยาเยอะ
ช่วยด้วย กระสุนพี่จอร์จมีน้อยครับประหยัดครับพี่เอ็มโอ้มันไปเก็บเลยคุณดู ส่องสาวจริงว่ะ
ใครวะ
ไม่เน้นเจ็บคิวศูนย์คิวสภาพ ไอ้จอร์จอยู่นี่ตรงนี้จอร์จมาเร็วๆจอร์จ
โอเคโอเคไปพี่เอ็ม15 ตัวจะฆ่าจะ8น่าจะได้
ช่วยด้วย
ว้าพี่เอ็มเอาคิวแล้วพี่เอ็ม
พี่จอร์จติดสามพี่จอร์จไม่อ่านเม้นต์เลยครับพี่จอร์จมองขวาตลอดเลย
อ่ะ
ไม่รู้เปิดไลฟ์ดูไม่ตั้งใจเล่นเลยอ่ะ
1 คิวแล้วนะเนี่ย
คิวกันลาพี่มาครับน้อง
อ่ะ
ยิงเม็ดเดียว damage 20
ทำไมเจอดูใครมันฟ้อง เอ้า เอ้าเอ้ามันยิงจะดาว
จอร์จก่อนชุบจอร์จก่อน
มันไปแล้วเปิดจอดเลยเมื่อกี้พี่เอ็มมันปามาแต่จอด จนหลบไม่ทันว้าพี่ไม่จูบพี่ไม่จูบ
เอ้า กดตั้งนานแล้วว่ะ พี่กดตั้งนานแล้วมันไม่ติดวะ พี่จ๊อดแบ่งยาให้เพื่อนยังครับจ๊อดเก็บมาเกือบจะ30กล่องแล้วครับไม่ให้ยาเพื่อนสักกล่องเลย
อ่ะ
เพื่อนเราไม่มียาเมื่อกี้เพื่อนเราอยู่หลังต้นไม้ก็ไม่ยอมเอายาไปให้เพื่อนพี่ต้องเอายาเป็นคนเอายาไปให้เพื่อนเอง แล้วบอกว่าเก็บยาไปให้เพื่อนแต่ไม่ให้เพื่อนเลย
อ่ะ
ไอ้จ๊อดมันเป็นไอ้นี่แน่เลยคนดูมันเป็น spy จากทีมตรงข้ามแน่เลยครับ
ใช่ อย่าว่าสอน
มันไม่ให้เพื่อนสักกล่องเลยคนดูแล้วหนีขึ้นป้อมเฉยเลย วิ่งหนีขึ้นป้อมแล้วไปลัดคิวพี่1คิว